มาเลยมาเลย มาเลยมีอาการถือถือว่ามีอาการ ถืออา มาพบกันอีกแล้วครับเพื่อนๆกับรายการติดอ่างท้าทดลองของพวกเรา
ไม่ ทำไมเวลาเปิดมึงต้องอย่างนี้ด้วยเพราะอะไร
กระตุ้นกระตุ้นด้วย
อ๋อ
เราวันนี้มาแบบพร้อมพร้อมแก๊ง
พอแก๊งอ่ะ
วันนี้เรามาพบกับการทดลอง ชื่อทดลองว่าเปรี้ยวไหมถามใจมันดู ได้ไหม
เนี่ยรายการนี้กูชอบมากเลยนะจริงๆได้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 พี่เบ้า
ได้ไหมได้ไหมเผื่อ เดี๋ยว เป็นเขยใต้ได้ไหม
ได้เลยได้เลยก็เห็นวอนอยู่นี่แล้วอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี อ่า เดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนๆนะครับเนี่ยพี่ๆแต่ละคนไล่กินของเปรี้ยวแต่ละอันเลยแต่ละอันแต่ละอันแล้วมาจับอาการกันว่าถ้า
อืม
ใครหน้าออกอาการว่าเปรี้ยวที่สุดก็ต้องโดน
อืม
รัดยางไป
เฮ้ยแต่กูชอบกินแต่กูชอบกินของเปรี้ยวอยู่แล้วนะคือชอบกินอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
เนี่ย
แต่คือหน้าห้ามออกอาการนะ
อะไรอะไรอะไร
อ่า คือห้ามทำแสดงอาการว่ารู้ว่าเปรี้ยวแล้วกันอ่ะ
อ่าใช่หน้า
อืม
ตรงนั้นกูรอดแล้วเพราะอัดโบท็อกมานั่น
เอามันตึงไปหมดเลยมาใครจะออกอาการมากที่สุดใครจะโดนนี่ รัดหน้าไปกี่เส้น มาดูกัน
เอาไป
พร้อมไหมครับ
พร้อมยังพร้อมแล้ว
ถอดเลยถอดแมสเลยถอดแมสเลยอ่า
อ่าจะได้ดูหน้าหน่อยหน้าเปรี้ยว
อ่า โอเค
อันไหนก่อนอันไหนก่อน
เริ่ม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่มี
องุ่นดองมะกอกดองบ๊วยดองอันนี้มะขามเลย
มะขาม
มาถามป้อม
ไม่ใช่มะขามนี่ มะขามอ่อนมะขามอ่อน
มะขามประวิตร
มาถามประยุทธ์
เอาเยอะพวกมึงอะ
เดินเดิน
หาเรื่องเนี้ย
มาอันนี้องุ่นดอง
มันมีกี่ลูกวะ
ดูไว้เขา
เดี๋ยว
ลูกเดียว
ไอ้ยังไม่ชอบกินอยู่แล้วไอ้สัส เข้าทางมาแล้วดูดิ
ไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
เฮ้ย อันนี้ซอฟ
ซอฟ
ไม่มีอาการเปรี้ยวเลยเหรอ เยเค
ธรรมดา
เรียบร้อยไปหนึ่งองุ่นดอง มากอกไป
อะไรนะ
เม็ดมะนาวอย่างเงี้ย
มะกอก
มะกอกมะกอก
บางกอกดอง
มีไหมต้องมีหน่อยๆอ่ะ
ฮะ
ไอ้มันชอบอยู่แล้วอ่ะ
ไว้ดอง ดูที่จะต้านทานได้จะแค่ไหน
อืมไอ้เหี้ยโกรธเลย
อันนี้น่าจะมีอาการแล้วแหละ
เฮ้ยแผลแต่อร่อยอย่างนั้นอ่ะ
หายใจแรงมึงอะ
ตื่นเต้น
มาเลยมาเลย มาเลยมีอาการถือถือว่ามีอาการ ถืออ่า ถือว่ามีอาการไม่อยู่ อ่าจัดไป
อ๋อ
กระบวย อ่าโอเค น่าเปรี้ยวนะหนึ่งนะโดนไปหนึ่ง
ตอนนี้ไม่เปรี้ยวหรอกเจ็บ
มา
มันต้องหั่นเป็นชิ้นนะ
กัดเลยนี่
โห
ดูอ้าว
กินได้เลยเหรอ
ได้เลย
กินได้กินได้
อันที่สี่มะขามดอง
ปกติเขากินกับน้ำพริก
อร่อยอ่ะ จริงๆฟาดฟาด นะเออ
ผ่านเปล่าผ่านไหม
เรียบร้อยเฮียเหลือเฮียอะไรเหรอจวยเมียก็ถามกูอีกเหรออาการมันไม่ออกก่อนช่วงแรกอ่ะอ่าโอเค เออเออนิดหน่อยนึงอ่าน่ารัก
โอ้
น่ารัก
เดี๋ยวเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนกอลัมน์อะตอนนี้
แบงค์ซ่า
ต่อไปมะนาว
มันสะสมนะเนี่ยเอาจริงๆนะ
เอาไป
แล้วมึงดูเอาพันนะ
อ่า
อันนี้เขากินทุกวันอยู่แล้ว
อันนี้ไม่เปรี้ยว
เฮ้ย มะนาวเลยนะ
เออแม่ชอบกินมะนาวสด
สปูดฟาดอะ
นี่
ฟูดฟาส
ตัวใหม่ตัวใหม่
อันเนี้ย
สปูดมา
ลูกอมครูเพนสี
สปูดฟาด
จริงมะนาวมันรอดมาแล้ว
ไม่รู้สึกเลยเหรอ อ๋อไม่
เอาเอาเด็กดักเอาเด็กดัก เด็กดัก
อ๋อไม่มีอาการนะ
อืม
โอเค
ธรรมดามาก
เฮ้ย
เอาสรุปสามเส้นที่เราทั้งหมดสาม
เอ็น สรุปว่าพี่ว่าอันไหนเปรี้ยวสุดแกงนี้
เนี่ย
อันนี้หนักสุดโอเคให้เบอร์ลอง เราไปดูคนต่อไป เอาแล้วครับแล้วก็มาอยู่กับ เอ็ม วี พี ของเราอีกแล้วนิกกี้หรือคำนวณติดอ่าง มีอะไรในใจนะครับมีชอบอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีเหี้ย
มาครับเริ่มที่ อะงุ่นดองกล่องเลย
เมื่อก่อนนะคิดว่าเป็นลูกไอ้นี่นะสะเดา
สะเดาเหรอ
อืม
ดอก
โอ้
สะสะ
ไอ้ปูบง
สะเดานี่
ไม่ บงบอกบงบอกถึงบ้านเกิดอะจริง
อันนี้ได้อร่อย
แรงมาก อ่ะชอบแล้วงั้น
อันนี้อร่อย
เดี๋ยวนะอ่าโอเค ตามด้วยไป
ออเดิร์ฟอันนั้น
มะกอก
เลิฟ
Oh my god.
นี่เมษา
อันนี้เค็มพวกว่า
เปรี้ยว มันเค็มเปรี้ยว
อืมอาจารย์เปรี้ยว
เปรี้ยวแต่ว่าไม่
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ่ะจริงมันแหวนมันเปรี้ยวจริง
เปรี้ยวแต่ว่า
มีมีมีช่วยมาเลย หน่อยมึง ยังไงมึง
กำลังจะพูดอยู่ว่า
อ๋อไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ได้แย่ได้แย่ ได้แย่เลยได้แย่เลย
กรรมการเราหลายคน
ได้แย่เลย
เมื่อกี้เครื่องเครื่องเตือนก็ร้อง
เปรี้ยวแต่ว่า เปรี้ยวแต่ว่า
เปรี้ยวแต่ว่า
ได้แย่ได้แย่
ไม่คิดกำลังจะพูดอยู่ว่ามันมันคือมันอุ้ย
อุ้ย
มันอุ้ย
อุ้ย
หัวใหญ่
ต่อด้วยมะขามดูมะขาม มะขามอ่อนไป
เคี้ยวยากครับ
เอาถอดยางก่อน
อืมอร่อย
ถอดมะขาม
ชอบไปอีก
ถอดมะขามอ่าต่อด้วยมะนาว
โอ้ยฟ้า ฟ้า
โอ้โหมะนาวนี่ไม่เอาน้ำนี่มะนาวเล่นเนื้อด้วยนะ
ได้
เฮ้ย
เอา เอาซะงั้น
มันฉีดโบท็อกมาไอ้สัส
อ่าใช่ครับ
หูกูจะขอได้เลยอีหรอก
อ่า
กูเป็นสีมันไม่ไม่ปูดฝาหรอก
อืมอันนี้หวานอืมอันนี้หวาน อันนี้เอาจริงๆนะ
ยืนน้ำเหี้ยโอ้โห ไอ้สัตว์มันเตรียมมาเพื่อกูเลยอ่ะโอ้โห
เตรียมแล้วเตรียมเตรียมแล้ว เตรียมพร้อม
ประดิษฐ์เลยอ่ะ
เอาละครับแล้วก็มาอยู่กับหัวหน้าแก๊งติดอ่างของเราแล้ว วันนี้ผมให้ความหวังสูงมากเลยนะ
อันนี้ ไม่คือที่อันนี้คิดว่าเปรี้ยวสุดแล้วไง อันนี้เลยนี่เลยนี่เลยนี่เลยโอ้โหเราเอาใหม่อย่างเงี้ย
อ่า นี่เฮ้ยยิ้มยิ้ม
ยิ้มเที่ยเอ้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ยิ้มอ่ะ เอ้า
ต่อต่อด้วย
โอ้อะไรอะไรครับเนี่ย
อะไรก็ไม่
อะไรครับเนี่ย
ต่อด้วยประกอบ
เดี๋ยวคือยิ้มก็ผิด
คือก็เมื่อกี้มันเหมือนเอ๊ะเหมือนจะมาเหมือนจะมาเอ๊ะอ๋อแต่ดูไปดูมาไม่ใช่
โอ้อะไรครับเนี่ยผม
อ่าว่า
มาแล้วยิ้มยิ้มก็ผิดอะไรวะ
ต่อ
ผมงงมากอะ
อ้าวอ้าว
ยิ้มยิ้มเฮ้ย
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวยังยังไม่ได้กิน
อะไรอ๋อ
ไม่ระหว่างทางก็ห้าม
เออ
ระหว่างทางก็ห้าม
จริงเหรอ
กูยังโดนแล้วกูยังออกมา
ก็ที่กูโดนอ่ะก็เพราะว่าระหว่างทางไงที่กูกูจะบอกว่ามันเค็มมันไม่ได้เปรี้ยวไงกูโดนไง
อ๋อ บอง
นี่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่คือนี่นี่
ได้ได้ได้
นี่คือส่งจูบนะครับ
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ไม่ใช่เข็ดฟันใช่ไหม
ไม่โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ใครไหมบ้าใครไหมบ้า
อะไรนะ
ใครไหมใครไหม
ได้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 
ต้องคืนด้วย
จริงเหรอวะ
มึงเปรี้ยวอันเนี้ยมึงเปรี้ยวอันเนี้ยมึงเปรี้ยวกูรู้
มันเปรี้ยว ตกลงกันแล้ว ก็สงสารเป็นผมเลย
อ่า
กูรู้มึงเปรี้ยวแหมทำไมกิน
ได้ไหมเนี่ย
ได้
ยากเฮ้ยไอ้เหี้ยสมสะพายด้วย
เออ
อ๋อโอเค
อาจารย์พอแล้ว
อ๋อ ไปมะขาม
อันนี้จะดูออกไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหมดหมดหมดอันแล้วป่ะนะ
เอองี้
เฮ้ยจมูกโด่งนะเนี่ย
เออว่ะหมดจมูกนั่นได้
เฮ้ยมีหน่อยๆมีหน่อยๆอ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคโอเค
โอเค
ไม่มีไม่มี
เอาเอาเอา
ไม่กูกลืนกูกลืนกูไม่ได้เปรี้ยวกูดูกล้องได้เลย
เอา อ๋อ
โอ้อาจารย์อาจารย์ที่โกงอ่ะโอ้อะไรครับเนี่ยโอ้ไม่เอาอยู่แล้วเนี่ยโกงเนี่ย อันนี้นะ
ได้มะนาว เฮ้ยดูโชว์ด้วยเหรอ
มีอีกปะ
นี่
เฮ้ยนี่มามา
ไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บไม่มาไม่มากูกูไม่ได้เปรี้ยวเลย
เฮ้ยมามา มามา
เนี่ย
เนี่ยผมมา
กูไม่ได้เปรี้ยวกูเจ็บจมูก
น้อยมึงอย่างเงี้ย
โอ้โหไปทำอะไรกูไม่ได้หรอกเนี่ยจริงแค่เจ็บจมูกเนี่ยก็ต้องหนีเจ็บจมูกอ่ะ
เปรี้ยวเนี่ย
ไม่เปรี้ยว กูเขียวไม่ได้เจ็บเล็กอ่ะ
เอาสุดเปรี้ยวไหม
อมไปก่อนไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว
ไอ้นั้นรอละละ
มันเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวแต่กูเจ็บจมูก
เฮ้ยตาตา
เออตาม
กูเจ็บโอ้โห
เอาละครับแล้วก็มาอยู่กับพริกปูรังสิตอบอูด มาจัดไปเลยไม่พร่ำ
ทำไมทำไมโอ้พูดอ่ะ
ออเดิร์ฟเหรอ
เอาเดี๋ยวไปก่อน
สองอันนะ
องุ่นอุ้ยยังกรอบ
เฮ้ยกรอบด้วยนี่
มันดังกรอบ
เอาจริงๆนะพี่ปูเป็นคนหน้าตาอยู่แหละอีดอก
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยช่วยช่วยมีมีมีอ๋อ
ไม่มี
เมเม
โอเค
ให้เจ็บกูปวดแค่ไหนเขาก็ไม่รู้สึก
เดี๋ยว เดี๋ยวกูรอเจ้าของรายการมาเล่นก่อนดีกว่า
ดู
เอ๊ะ
โอ้โห กินไปได้ป่ะ
เด็กเท่มีชีวิตปะเนี่ย มีหัวจิตหัวใจปะเนี่ย
ไม่
เฮ้ยช่วยมีมี
ไม่มีโอ้กะไม่ให้กูกระพริบตาเลยเหรอ
เอาไปต่อมวย
กระพริบตาก็ไม่ได้
โอ้โหคนนะไม่ใช่หุ่นยนต์
เฮ้ย
เฮ้ย
หาเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่มีไม่มี อืมมองกล้องอะ
นี่
เฮ้ยมองกล้องด้วย
เย้
นี่ผมปีนกินตั้งแต่เด็กขโมยเนี่ยข้างบ้านอ่ะ
เฮ้ยใช่ครับ เอ้ามีมี
ยังไม่กินเลย
ไม่ใช่ฟัน
เฮ้ยเคเบิลด้วย
นี่บนด้วย
เฮ้ย
โอเคเอาต่อมะนาวเลยถ้างั้น
สบายนี่กินเมี่ยงคำนะโอ้โห
ไม่เอาแบบเอาเอาฟัน
ว่าคนคนคิดไม่ดีน่าจะโดนเยอะ
โอ้ยน่าจะได้ อ้า อ้า
ยังยัง กระพริบตาไม่เหลือ ไม่เหลือเอากูกินใหม่ก็ได้มากูกินใหม่เลย ไม่มี
คิวคิวเดี๋ยว
ตาข้างเดียว หน่อย หน่อย
คิวคิวข้างหนึ่ง
ไม่มี โอ้โห
อ้า
ยังไง
เดี๋ยว
พอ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 
นี่ ถ้าหากว่าโกงนะเดี๋ยวรออ่อนๆคุณดูได้เลยคิ้วคุณเนี่ยกระดกข้างหนึ่ง คนอะไรคนอะไรยิ้มทีคิ้วกระดกข้างหนึ่งโอ้โหตาย
แบบยอดรักไงยักคิ้วด้วย สบาย
มา
อันไหนเบาสุด
เบาหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
แค่นี่มันชิ้นใหญ่เท่านั้นเอง
พูดเลยว่าโหอันแรกน่าโดน
เอาสิเอาสิ
เฮ้ย
กลิ่น
โอ้ยมึงโดนตั้งแต่อันแรกก็จบแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอาสิเอาเร็ว
เป็นไงล่ะ
กลิ่นแม่งมา
เอา
อะไรของมึงวะ
เข้าหัวก่อนเลย
มึงเตรียมเลยกูว่านั่น
อ่ามาก็คือ
นี่ อันนี้อ่ะ
ปลายมะกอก
กูกูบอกนะอันนี้หนักนะ
จริงไหมอ่ะ
จริงอ่ะ
ต่อเลยมะกอก
หั่นครึ่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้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 
แม่โอ้
โดน โดนยังไงก็โดน
เด้งเลยกูเด้งเลย เครื่องกูเด้งเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวทุกอันแน่กูดูแล้วอะ
ชวนพอแล้วโอ้โหทำเป็นเล่นเปลืองหนังยางฮะ
เออ
เดี๋ยว
อ่า
ชวนพอแล้วทำเป็นเล่น
ไป
อ่ะ
หยิบเลย
โอ้โหมีน้ำด้วย
คนแรกๆยังไม่ชุบเท่านี้
เออ แรก
เรียบร้อย
เรียบร้อยปิดตาปิดตาปิดตาก่อนปิดตาก่อนอยู่เฉยอยู่เฉยปิดตาปิดตา
อ่า อ่า เอ้ย ไม่มีไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไร
อ่านี่
ตาบอดแล้วมึงอะ
อ่า โอเค
อันนี้เบา
ช่วยมันหน่อยดินะ เฮ้ยมันยังไม่เปรี้ยวเลย
อ๋ออ๋อ
ยังยังยังไม่กิน
อ๋อไม่รู้ไม่รู้
โอ้
นี่คือมันกินได้เลยใช่ป่ะ
ได้เลย
กินได้เลย
มึงไม่น่าถามนะพวกกูกินกันทุกคนแล้วมึงจะถามทำไม
เฮ้ยนิ่งว่ะ
ยัง
โอ้โห อันนี้กระจอก
เบาจริง
เปรี้ยวมากนะ
อ่ะมะนาว
ตอนนี้ร้านจะไม่รู้ว่าหน้ามันเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
รักจนไม่รู้ว่าหน้าเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวละ เอ้ยอันนี้พอดีเลย
อืมอันนี้อันนี้ได้
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่เปรี้ยวมะนาวเหรอ
อันนี้ชอบ
อ้าวมีมี มีมีหนังยางหน่อย
มี
มีมี
มี
อันนี้มีมีหน่อยหน่อยมีหน่อยหน่อย
มี มีแน่นอนมีแน่นอนอันนี้
มีหน่อยหน่อย
มี
นี่เหรอ
ไม่ต้องพูด
กูเป็นสี
คือเรื่องจับเค็มแม่งกระพริบตายักคิ้วก็ไม่ได้อะ
มีไหม
อืมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เฮ้ย ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ง่ายง่าย
เปรี้ยวเอาเอาได้เย็นเปรี้ยวเปล่า อันนี้ดูดูนะดูนะ
ผมว่าอันนี้น่าแรงสุดเลย
กินเปรี้ยวมาตั้งแต่เล็ก
นี่
ตอนเด็ก
พี่พี่ผมเป็นลูกศิษย์ด็อกเตอร์วันนั้นด็อกเตอร์บอกผม ว่าเขามีวิธีแก้เปรี้ยว เขาจะอมเปลือกมะนาวไว้พี่
นี่นี่ไงแหมผู้ช่วยโอ้โหกูก็รอฟังเลย
อ่ะไม่ให้เสียเวลาเริ่ม
ท่านด็อกเตอร์มาติน
นู่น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 
อ๋อ
กินเปรี้ยวมาตั้งแต่เล็กนะ
แหม
ตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็คนอื่นกินนมไม่ได้ใช่ไหมนมจืดนมอะไรกันนมผงใช่ไหมผมกิน
นมมะนาว
บิ วตะเก้น
เย็ดเก้บิลเจน
นะ กระพริบอ่ะกระพริบอ่ะ
เฮ้ยเปรี้ยวเปรี้ยว
เฮ้ยกระพริบตา
ดูดี ดูดีทุกคนให้ทางบ้านช่วยตัดสินใจ
มันเปรี้ยวแหละเราน้ำตาโตอยู่
กระพริบตามันกระพริบตา
มันตายตอนจบไอ้สัตว์เอ้ย
เองกระพริบตา
รอดอยู่แล้ว
มึงเหมือนไอเนี้ยเหมือนไงวะ
โฮมเลด
อันนี้อะไรนะมะกอก
มึงเหมือนนกฮูกโดนรถสิบล้อเหยียบอ่ะ
โอ้โหหนัก
กินให้หมดดิ
ให้หมดนะให้หมดนะเฮ้ยทีเดียวสิ สายตาคุณมันปลอม
ไม่ไหวจริง
ยอมรับสภาพ
ยอมรับสภาพไป
สายตามันฟ้อง
โอเค เดี๋ยว
นี่นี่นี่มึงมาด้วยอันเนี้ยมึงได้ทำแน่มานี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 ่ไปฟังนี้เลยไปฟังนี้เลยอ่า
เอออยู่ข้างหลังน่ะเออ
อ่าเชิญเชิญ นี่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 
ดั้งบี้ไปแล้วจากคนมีดั้ง
อันเนี้ยไม่รอด
ดู
อันเนี้ยไม่รอดมึงเชื่อกู
เนี่ย
เห็นไหมมันไม่รอดแล้วนะ
อ้าวเปรี้ยว เปรี้ยว โอ้โหเปรี้ยวตัวสั่นเลย
รัดเลยยอมให้รัดยอมไม่รัดแล้ว
ไม่แต่ต้องกินด้วย
ต้องกินด้วยไม่ได้
ต้องกินด้วย
เอา
โอ้โหต้องกินด้วยนะ
กินก่อนกินก่อนจะได้รู้ว่าเปรี้ยวกี่รอบ
นี่ดูมัน
สองสองเส้นแล้ว
สองไอ้ไอ้ อ่านี่นี่
อันนี้ไม่ต้องห่วง
เกมเหรอ
หนังด้วยภาคแรกไอ้ไอ้ตัว
เฮ้ยน้อยเพิ่งไป ดูไอ้สัส
แค่ลิ้นเข้าก็รู้แล้ว
ปูดูกันด้วย เหมือนกูเลยเหมือนกูเลยนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยเจอมะนาวดิเจอมะนาว
กูว่า กูว่ารอบหน้าเปลี่ยนไปกินหวานดีกว่าอ้าวมาต่อ
เอาเอา มึงเตรียมได้เลย เตรียมได้ เออบีบดิ
ดูไม่ออกแล้วว่ามันเปรี้ยวไม่เปรี้ยวอะหน้ามันอะ เปรี้ยวนะมันเปรี้ยวนะ เปรี้ยวเปรี้ยว
ตาไหลเลย
ไม่มีดู
เดี๋ยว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 ไม่ได้บีบไม่ได้บีบไม่ได้บีบอาปาก มันไม่ได้บีบ รอก่อนอาปาก อาปาก
ไม่เปรี้ยวแต่ตัวสั่นเลย
โอ้โหน้ำตาลเนี่ย
ไม่มีที่ว่างแล้วมั้ง กูลืมตาก็ไม่ได้แล้วเอา เฮ้ยเดี๋ยวขอตาหน่อยดีกว่าวางไม่เห็นเลยว่ะ
เนี่ย ได้ไหม ตาเหรอมา
ไม่ลืมตาไม่ได้เลย
เบาไหม
อันนี้ช่วยบรรเทาอันเนี้ย
ไม่ลืมตา
ผมไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
ฮะ
เฮ้ยได้ได้
คุณอยาก บอกอะไรกับเพื่อนๆ
ผมรู้สึกไม่ดีนะครับ
ขอขอสามคำกับวันนี้
คุณ คุณคิดว่าผมจะรู้สึกดีเหรอครับ คุณทำอะไรผมเนี่ยโอ้
ขอ
อ๋อคือผมต้องพูดดีๆพูดอะไรให้มันดูมีความสุขงั้นเหรอ
เปรี้ยวอ่ะ อ่าอ่าใช่ใช่ยิ้มยิ้ม
เราไม่มีไม่มี ไม่มีอยู่แล้ว
อ่ะ
ดูภาพเลย
อ่ะยังไงกันฝากปิดรายการหน่อย
พบกับรายการติดอ่างท้าทดลองได้ใหม่ อ๋อ อี พี หน้าจะมาทดลองอะไรกันไปดู